เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาพูดนิดเดียวนะผมพูดเป็นคลิปนิดเดียวขอเวลาแค่ เออช่างมันเถอะนะครับผมเอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป ไม่ใช่เชิงทำคลิปของผมผมเอาคลิปมาจาก stream ของพี่แบงค์นะครับผมซึ่งเขาได้สร้างช่องใหม่ stream นะครับผมอย่าลืมไปติดตามมาได้ผมช่องนี้นะครับผม อ่าช่องนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับส่วนที่เขาเปิดช่องใหม่ครับผมเพราะว่าช่องพี่แกเขาโดนแฮ็กนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่แกใหม่ด้วยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะผมมันมีเด็กนะครับผมมาท้าหนึ่งหนึ่งผมนะครับผมตามรูปที่พี่แบงค์เขาบอกผมในกลุ่มเลยนะครับผมผมก็แบบไม่ทันได้ตั้งตัวครับผมแต่ว่าก็ ไปเล่นกับเขาสักหน่อยนะครับผมก็จะเป็นยังไงนะผมจะตึงหรือเปล่านะผมเป็นเด็กสาขาหนึ่งนะครับผมซึ่งผมก็อยู่สาขาสองนะครับผมก็จะตึงแค่ไหนไปดูกันเลย ไป เออก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากเชียร์ผมด้วย
โอเค add ไปแล้วโซบาซูเปอร์จี เอเอมาเชิญมา เอเอมาเชิญมา มาครับผม มาตัดสินครับผมระหว่างสาขาสองกับสาขาหนึ่งนะครับ เอาเว้ย ห้องครบไหมครับห้องครบไหมโอเคครับลุย เอาครับผม เฮ้ยทำไมผม คู่นี้ยัดมาแล้วนะครับ โอ้โหสังหารไปครับ first blood นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไอพระเอกมันหล่อจริงเอ้ยไม่ใช่สามร้อยสิบสามร้อยเจ็ดสิบหนุนนะครับเกือบสี่ร้อยนะครับ พระเอกโดนให้เกือบสี่ร้อยเลยเหรอวะ เกินพระเอกมันของจริงว่ะ ช่วยช่วยกันใช่ไหม พระเอกนี่ขอของแท้แล้วตั้งแต่สร้างช่องมาพระเอกเดโดเยอะสุดละเอ้ย เอาว่าหัวว่าเอ้ยทำไปเล่นไป ห้าศูนย์โรนลโดแฮตทริกขาเมื่อคืนโทษที พลาดละอยากหนึ่งกับไอโก้แต่ไม่มีบัตร ไก่ต๊อกต๊อกไก่โก้ไก่ต๊อกต๊อก โหรักแซมเบิร์ก เอาจากแอดหน่อยเว้ย เมื่อวานผมไม่เห็นมีงี้เลยนะครับ <laughs> ขอชื่อเหลืองดีผมกลัวชื่อเหลืองมันไม่มีอะดิครับน้อง คืนสู่ชั้นผู้น้อย <laughs> เออ อืมกระสุนกระสุนไปจังหวะนี้ตุ้มหัวแตกแล้วผมมาแล้วครับโซบัสสองหัวเท่ากันกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับจังหวะนี้ไอ้บัตรซื้อใจคนดู <laughs> มันเป็นมันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเทคนิคครับเขาเรียกว่าเทคนิค เฮ้ย โซบาสสามสามว่ะ เอาว่ะยิงหัว มีซูเปอร์จีหนึ่งหนึ่งว่ะกระปอมโอเคไหมป๋า ไม่โอเค เอ้ย เฮ้ย รีเสิร์ช ผมได้ไหมใครที่เข้ามาใหม่ก็อีกสอง sub นะครับผมจะได้แซงช่องโมโนอะไรนะ อะไรนะลืมละ เนน เนนเนนโมนาโกนะครับผมนะ ผมจะได้แซงช่องเนนโมนาโกสักทีนะครับ เฮ้ยผมแซงมาร้อยหนึ่งแล้วนี่ว่า เดี๋ยวดูให้ไม่ต้องพูด <laughs> เอ้ยจัดไปครับ ต้องมีเพลงเกินไปอ่ะช่องโมนาโกอะไรทุกอย่างเนี่ยแล้วผมจำไม่ผิดนะ โมนาโมโนยี่สิบเก้าเปล่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ เฮ้ยมันแซงช่องกู เฮ้ยเฮ้ยมาว่า อือหัวแตก เฮ้ย สี่สี่แล้วสูสี ผมมีมากกว่าสามสิบในบัญชีโอ้สามสามสามสิบเคเหรอ สามสิบเคเหรอ สามสิบเคเหรอ ทศกัณฐ์ละ เอ้ยอัดตัวโนหนึ่งโอ้โห อัดตัวเท่ากันแล้วครับผมนะ อัดตัวเท่ากันแล้วตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับไฟลื่น เก่งแต่ปากหรือเปล่าไม่ใช่โยนยิงลองเป็นหมา เฮ้ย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 ไอโก้ครับผมโอ้โก้แม่งทำตัวให้มันดีๆหน่อยดิโก้ เองคอมมงคอมเมนต์ให้มัน เองคอมมงคอมเมนต์ก็ให้เกียรติเขาหน่อยเองอึ้งเหมือนจะต้องอัดตัวเพื่อเล่นต่อแล้วครับจังหวะนี้ เหมือนจะต้องอัดตัวเพื่อเล่นต่อแล้วครับเกมหน้าวัดกันใหม่เกมนี้อัดตัวหน่อยละกันเออยิงหัวผมนะ <laughs> โอเคครับ ครับ เหมือนกับ Free Fire ธรรมดาเด๊ะเลยนะครับ โอเคเราต้องดูโซบาสในวันนี้ โหตัวพุนไปหนึ่งอุ้ยอุ้ยติดหัวหนึ่งเม็ดแต่ว่าก็ พันยาไปก่อนนะครับ พันยาไปก่อนครับผม เอ เอส เอ็ม อาร์ ในวันนี้ เรียวอลแล้ว เรียวอลแล้ว เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ เอส เอ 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 หืม เอ เอส วิ่ง เอ เอส เอ เอส จังหวะนี้ เมาไอวอล <laughs> วิ่งวนไม่ดันไม่ยิง อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ย วิ่งวนนะครับ ไม่ไม่เอาไม่เอาอะไรไม่ยิงเลยนะครับ โอ้จังหวะนี้แล้วเหมือนพันในวันแล้วโซบัสมาก็โอ้โห มันจะเล่นไฮไลท์หรือเปล่าครับเนี่ย ผมก็งงเหมือนกันนะฮะ ง่วงนะฮะ รอนะครับ จะจบแล้วครับ เกมนี้เราจะได้นอนด้วยกันนะครับ โอ้อู้แดง หัวหลุดครับผม หลุด โอ้ไม่ตายครับผม เอาไม่เอาอะไรโซบัสไม่ลงครับผม เอาโซบัสไม่ลง เอาว่ะ โอ้ โอ้ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมนะ โซบัสก็ประมาณอ่า หกหัวนะครับ ส่วน เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ น่าจะประมาณสามนะครับ สามหรือเปล่า เพราะว่ายิงปืนสามนะครับ อัดตัวหนึ่งแล้วก็ต่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเออ เจ็ดห้าคือแต่ถ้านับจริงๆก็หก หกต่อสาม
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันนะครับผม ซึ่งที่ผมหายไปเกือบอาจจะสามสัปดาห์นี่นะครับผมเพราะว่าผมมีติดสอบปลายภาคนะครับผมแต่ตอนนี้ก็สอบเป็นที่เรียบร้อยนะผมจะขยันลงคลิปจะซื่อสัตย์กับคนดูนะครับผมอืม ก็ <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมที่หายไปนานนะครับผมก็ผมจะมาลงคลิปขยันลงบ่อยๆแล้วนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊กรู